สวัสดีจ้าเด็กๆที่น่ารักของครูพี่กานต์ นะฮะอ่ะวันนี้ มาเป็นแบบว่าคอร์สติวนะคะของอ่า O-NET ม หกวิชาภาษาไทยแล้วกัน บิวอารมณ์นิดนึงนะคะอ่ะเทปที่แล้วถ้าใครดูนะคะก็จะเป็นส่วนของ O-NET ของม หกใช่ไหมเป็นข้อสอบของปีอะไรฮะ ปีหกสองนะคะสอบปีหกสองแต่เป็นปีการศึกษาหกหนึ่ง เล่นไปแล้วเฉลยไปแล้วห้าข้อนะฮะ วันนี้มาต่ออีกห้าข้อเบาๆนะจ๊ะที่รักษา โอเคไหม งวดที่แล้วนะคะล่อไปเท่าไหร่ล่อไป ยี่สิบนาทีกว่าๆเดี๋ยวงวดนี้จะ พยายามให้มันกระชับลง โอเคไหมที่รักษา จะได้เอาเวลาไปดูซีรีส์กัน ดีไม่ดี <laughs> ขำว่ะ <laughs> อ้าว ไปดู ไปดู ไปดูตัวข้อสอบกันดีกว่า อ่ะโอเค นะครับอ่ะ ข้อสอบนะยังเป็นตัวกอไก่แล้วก็ขอไข่เนาะตอบสองข้อถูกไหมถึงจะได้หนึ่งคะแนนอ่ะ เราไปอ่านกอไก่กันก่อนนะว่าอยากรู้ว่าโจทย์เขาถามอะไรนะคะคำสั่งเอาไว้หาอะไรเราจะได้หากันถูกในบทความเนาะเขาบอกว่าข้อความต่อไปนี้มีพยางค์คำเป็นกี่คำนะฮะอ่ะขออนุญาตทวนนิดนึงนะจ๊ะที่รักษา ทวนนิดนึงจ้ะโครงสร้างของพยางค์โครงสร้างของพยางค์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ตอบได้ไหม ตอบไม่ได้จะมาเรียนทำไมถูกไหมเออถ้าใครตอบไปก็เป็นการทบทวนเนาะเออนะคะก็ไม่ว่ากันโครงสร้างของพยางค์มีอยู่สามส่วนหลักๆใช้คำว่าสามส่วนหลักๆคือหนึ่งก็คือพยัญชนะอะไรจ๊ะ พยัญชนะต้นถูกไหมเออสองพยัญชนะต้นแล้วก็ตามด้วยอะไรสระถูกต้อง นะครับสระแล้วก็วรรณะ วรรณะวรรณยุกต์อ่าไม่ต้องวรรณกรรมนะลูกนะวรรณกรรมนี่คืออีก part หนึ่งนะคะและอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้จ้ะ ตัวนี้คือตัวสะสะอะไรลูกสะผมนะคะ ตัวสะกดถูกไหมตัวสะกดสะกดเลยฉันจะเสกคาถามาสะกดนะครับอ่ะตัวสะกดมีอีกชื่อหนึ่งคือชื่ออะไรมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าพยางค์อะไร พยัญชนะพยัญชนะ ท้าย อันนี้เขาเรียกว่าพยัญชนะต้น โอเคไหม พยางค์เนี่ยก็มีอยู่สามส่วนหลักๆคือพยัญชนะต้นสระวรรณยุกต์วรรณยุกต์เนี่ยจะมีห้าเสียงถูกไหมรูปเสียงของมันอ่ะเสียงของมันถูกไหมอ่ะเสียงของมันมีกี่เสียงก็มีห้าเสียงสามัญเอกโทตรีจัตวานะครับอ่ะโอเคไหมอันนี้ผ่านเนาะ อ่ะเขาถามว่าให้หาคำพยางค์เป็นถูกไหมคำเป็นกับคำตายสอนก่อนนิดนึงทวนคำเป็นสูตรคืออะไรนม นมยวง ถูกไหมนมยวงคือแม่ กลแม่กลมแม่เกยแม่เกลแม่กงถูกไหมอ่ะและอีกตัวหนึ่งก็คือตัวคำคำตาย คำตายเนี่ยคำตายอันนี้เป็นถูกไหมเป็น เป็นดูความสามารถของคุณครูนะฮะเป็น เป็นกับตายเป็นคือนมยวงตายคือ อะไรลูกกก กด กบอะใครกะบทมันต้องตายเราจำเป็นจังหวะโอเคไหมกกกดกบอะใครกะบทมันต้องตายจดลงไปลูกใครกะบทขออนุญาตเขียนกบฏตัวจริงไม่ได้เขียนแบบนี้นะ แต่เขียนเพื่อให้จำกกกดกบใครกระบฏ มัน ต้อง ต้องทำไมนะ ต้องตายโอเคไหม กกกดกบอะใครกะบทมันต้องตายโอเค นมยวงนมยวงเป็นผู้หญิง เห็นไหมเป็นผู้หญิงเราจำเป็นเรื่องราวเรามีทั้งจำเป็นจังหวะแล้วก็จำเป็นเรื่องราวโอเคปะนมยวงเป็นผู้หญิงนมยวงมีชีวิตที่ยืนยาวมีชีวิตที่ยืนยาวยาวตัวนี้คือเสียง เสียงอะไรลูกเสียงสระสระเสียงยาวโอเคปะสระเสียงยาวแต่กกกดกบใครกบฏมันต้องตายชีวิตมันสั้นมันเลยตาย คือเสียงเสียงอะไร เสียงสั้นโอเคปะกกกดกบอะใครกบฏมันต้องตายอ่ะเรามาดูในบทความกันดีกว่าเนาะบทความเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าป่าดิบชื้นมีอยู่ในภาคตะวันออกและภาคใต้ของประเทศไทยอ่ะ เรารู้เทคนิคแล้วนี่ว่าคำเป็นนะหนึ่ง เราต้องดูที่ไหนตัวดิดตัวสะกดตัวตามว่าตรงตามมาตราหรือเปล่าถูกปะสองดูที่เสียงพยัญชนะสระโอเค อ่ะปลาที่รักษาปลาปลาเสียงยาวเป็นดิบ ดิบ สั้นตายชื้น ยาวเป็นมี ยาวอยู่ ยาวใน ยาวปะยาวก็เป็นว่าภาค ภาค ตายเพราะว่าเสียงมันสั้นตะ สั้นวันเป็นออกทำไมลูกออก ยาว และ และเสียงและเสียงอะไร ขอโทษออกออกตายออก ออก ออกตายนะขอโทษที ออก และ ภาค ใต้ใต้ทำไม ใต้เป็นของเป็นประตายเทศ เทศเป็นหรือตายเทศ เป็นตายไทยเป็นเนี่ยจบแล้วเห็นปะ มีคำว่า คำเป็นมีคำว่าอะไรบ้าง เสียงยาวๆเลยลูกไปทำในข้อสอบก็ชี้ขึ้นชี้ลงชี้ขึ้นชี้ลงหรือว่าวัดด้วยเสียงวัดด้วยตัวสะกดตัวตามก็ได้ถูกไหมอ่ะแต่ part นี้แต่อันเนี้ยเพื่อเพื่อทำเวลาเพื่อให้มันเร่งให้มันกระชับในสองชั่วโมงถูกไหมสองชั่วโมงแปดสิบข้อนะลูก O-NET นะครับแปดสิบข้อเราต้องบริหารเวลาให้ทำเพราะฉะนั้นเราเล่นแบบนี้ไปเลยเนาะเอออย่าพลาดเมื่อกี้เห็นปะทำให้ดูแล้วว่าถ้าพลาดเป็นยังไงนะฮะเป็นตัวอย่างไปแล้ว example ไปแล้วนะครับอ่ะคำว่าป่าใช่ไหมอ่ะเรามาหาคำเป็นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกก็โทษหก หก วงกลมดีกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะเก้าตอบข้อ ตอบข้อสามไปเลยจ้าโอเคไหมหนึ่งข้อ อ่ะแล้วคำตายมีกี่คำเผื่อกอไก่ถามไงเผื่อขอไข่ถามมีคำว่าดิบหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดอ่ะมีแปดตัวเพราะฉะนั้นอ่ะเห็นปะขอไข่มีแปดตัวตอบข้อสี่ไปเลยแบบยั่วๆบทบทจ้ะ บอกว่านับพยางค์ซ้ำโอ้ตายตายตายขนาดพิมพ์วงเล็บยังหายเติมให้มันนิดนึงอ่ะเห็นไหมได้แล้วสองข้อได้แล้วนะจ๊ะหนึ่งคะแนนขอทวนสูตรอีกหนึ่งรอบสูตรท่องว่าอะไรอ่ะกบกดกบอะใครกบฏมันต้องตายอ่ะกดกบกบอะใครกบฏมันต้องตายกบฏมันชีวิตมันสั้นกบฏชีวิตมันสั้นเพราะฉะนั้นมันต้องตาย เราจำคำตายคำเป็นเราจำได้แล้วนี่นมยวงเป็นผู้หญิงชีวิตยืนยาวอะนมยวงเป็นผู้หญิงอะชีวิตยืนยาวโอเคปะ ครูเก็บกดปะวะ <laughs> อ่ะต่อมานะครับอ่ะ part นี้ข้อละสองคะแนน ข้อละสองคะแนนแบบยั่วๆนะแล้วก็ถามว่าข้อใดไม่ได้ ไม่ได้กล่าวเกี่ยวกับไพรไพรตัวนี้คืออะไรลูกเป็นต้นไม้นะคะ เป็นต้นไม้ เป็นต้นไม้อันนี้คุณครูว่าต้นมะพร้าวกับหัวลูกนะ เห็นไหม จินตนาการสำคัญกว่าความรู้เสมอนะคะที่รักษาต้นมะพร้าวกับหัวนะคะไพรไม่ได้ ไพรเป็นต้นไม้นะเออไพรเป็นต้นไม้แต่นี่ว่าต้นมะพร้าวทำไมวาดเพื่อ นะคะ <laughs> อย่าคิดมันเป็นต้นมะพร้าวกับหัวที่รักษา อ่ะข้อนี้ข้อละสองคะแนนเป็นบทความแบบกำแพงเมืองจีนเพราะฉะนั้นเรากวาดสายตาเราไม่ต้องอ่านก็ได้ถูกปะแต่เราใช้กวาดสายตาอ่ะเขาถามว่าอะไรเขาถามว่าข้อความต่อไปนี้ไม่ได้กล่าวถึงไพรเพราะฉะนั้น อ่านพยายามอ่านอ่านให้เร็วที่สุดไพรเป็นต้นไม้ล้มลุกใช่ไหมที่มีเหง้าอยู่ใต้ดิน เปลือกสีน้ำตาลแกมเหลืองเนื้อทำไมเนื้อด้ามในสีเนี่ยมัน ถึงกับเหลืองแกมเขียวแท่งแท่งอะไรของมันเนี่ยหรือลำต้นเนี่ยขึ้นเป็นกอหางเง่ามันตึ๊ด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 ก็อ่านไปถูกปะอ่านไปปุ๊บอ่ะเขาถามถึงอะไรเขาถามว่ามันไม่ได้มีถูกไหมอ่ะเรามาหารสชาติรสชาติมีปะไล่เลยจ้ะ เอาเอาตาของเราเนี่ยกวาด มีไหม รสชาติเขากล่าวถึงรสชาติไหมอ่าหาดูมีไหม มีหรือเปล่า อาการของมันนู่นนี่นั่น มีไหมหาดูลูก หาดู นี่ไงรสชาติเผ็ดเล็กน้อยมีโยงไปหามันเพื่อกันกันงงนะคะโยงไปหามันเพื่อกันงงมีเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งตัดทิ้งต่อมาเขาถามถึงสรรพคุณข้อไหนกล่าวถึงสรรพคุณมัน แก้อาการนี่ไงเคสขัดย่อฟกช้ำบวมข้อเท้าแพลเนี่ยสรรพคุณของมันจริงหรือไม่จริงเพราะฉะนั้นตัดทิ้งนะอ่ะแหล่งกำเนิดมีปะเขาหมายถึงแหล่งกำเนิดเขาสามว่าหาถึงแหล่งกำเนิดมีไหมไล่ดู ด้วยความเร็วอ่านในใจมีปะ มีไหม ไม่มีถูกปะไม่มีถูกไหมที่รักจ๋ามีไหมหรือไม่มีมีปะการอ่ะไม่มีเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสามแน่ๆ ถูกปะตอบข้อสามแน่ๆแต่เพื่อความมั่นใจ แต่เพื่อความมั่นใจการขยายพันธุ์อ่านต่ออีกนิดนึงอ่ะอ่านต่ออีกนิดนึงจ้ะการขยายพันธุ์เขาบอกว่าขยายพันธุ์ยังไง หาซิ มีไหมเอ่ย ประเทศไทยยิ่งปลูกที่โดยใช้เมล็ดวิธีการปลูกเนี่ยการขยายพันธุ์ถูกไหมโดยใช้เมล็ดอ่านี่ไงการขยายพันธุ์ได้อีกหนึ่งแล้วเห็นไหมการพลาดแล้วก็ลักษณะของมันลักษณะทางพฤกษศาสตร์มีปะ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ก็นี่ไงเปลือกของมันนู่นนี่นั่นเห็นไหมการเงี้ย นี่คือลักษณะทางพฤกษศาสตร์ที่รักษาโอเค โอเคไหมขีดไว้กันพลาดจะได้แล้วอีกอีกได้แล้วข้อนี้ข้อละ สองคะแนนแบบยั่วๆบดๆเลยนะคะ อ่ะต่อมาการเขียนเรียงความข้อสอบเรียงความข้อสอบเป็นแบบนี้ให้ดูว่า ให้ดูว่าให้ดูอะไรสูตรของมันสูตรมันคืออะไรจ้าที่รักจ๋า นะถ้าไม่รู้จะมาเรียนเพื่อถูกไหมเออเราต้องดูว่ากว้างๆดูไหมอันไหนกว้างอันไหนเป็นยังไงเราต้องดูที่มันกว้างนะจ๊ะอ่ะเขาบอกว่าเรียงเรียงความเรื่องวัดพระแก้วมีประเด็นเนื้อเนื้อเรื่องเนี่ยต่อดังต่อไปนี้ก็คือจิตรกรรมฝาผนังอ่ะสิ่งก่อสร้างภายในวัดข้อความอ่าปฏิบัติการเข้าชมประวัติการก่อสร้างนะคะการประกอบพระราชพิธีที่สำคัญข้อใดเรียงประเด็นเขาถามว่าการเรียงประเด็นเนื้อเรื่องเนื้อความเนี่ยได้ถูกต้องและเหมาะสมอ่ะ เราอันนี้เราต้องใช้การคิดวิเคราะห์แยกแยะเราต้องใช้ควยลูก ควย คิดนะคิด วิเคราะห์ เอ๊ะเดี๋ยวเขาเห็นว่าสอนอะไรวะคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะลูก โอเคไหมแยกแยะนะคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะควยนะลบก่อนนะเดี๋ยวเขาหาว่าสอนอะไรถูกไหมอ่ะ เรียงลำดับประเด็นเนื้อเรื่องหรือเนื้อความให้ถูกต้องเหมาะสมที่สุด อะไรควรมาก่อนนะ อะไรควรมาก่อนก็ต้องประวัติการก่อสร้างสีต้องเป็นอันดับที่หนึ่งถูกไหมอ่ะและอันสุดท้ายก็คือ ข้อความที่ใช้ในการปฏิบัติข้อชม เราต้องเราต้องกล่าวถึงอะไรนะ อาราธนาประวัติโน่นนี่นั่นสิ่งก่อสร้างตึ๊ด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 ตามระบทอ่ะเราเห็นแบบนี้ขึ้นต้นด้วยสาม ขึ้นต้นด้วยข้อสามลงท้ายด้วยเลขสี่อ้าวหาช้อยสี่ที่รักจ๋า ขึ้นต้นอ่ะขึ้นขอโทษขึ้นต้นด้วยเลขสี่มาแบบหนึ่งใช่ไหมขึ้นต้นด้วยเลขสี่ลบอีกทีหนึ่งเผื่องงขึ้นต้นด้วยเลขสี่ลงท้ายด้วยเลข สาม มีข้อไหนวิธีการตัดช้อยมีข้อไหนขึ้นต้นด้วยสี่บ้าง ข้อห้ากับข้อ ข้อสี่กับข้อห้าถูกไหมขึ้นต้นด้วยเลขสี่แต่ลงท้ายด้วยเลขสามล่ะ นี่ไง เออถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดไปเลยจ้ะตอบข้อสี่เวลาเราตัดช้อยเราตัดแบบนี้เลยโอเคไหมเพื่อไม่ให้มันจำเสียอ่ะประวัติมันต้องมาก่อนข้อปฏิบัติมันควรมาท้ายถูกไหม อ่ะมันก็ต้องพัฒนาไปไง ประวัติ สิ่งก่อสร้างภายในวัดถูกไหมเออจิตรกรรมฝาผนัง ประวัติการก่อสร้างจิตรกรรมฝาผนังแล้วก็การประกอบพิธี สำคัญแล้วก็ข้อปฏิบัติในการไปถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสี่แบบย่อๆบทจ้าอ่ะเห็นไหมได้อีกแล้วได้แล้วข้อนี้หนึ่งคะแนน ต่อมาเรียงความยังอยู่ในเรียงความนะคะ ชื่อเรื่องอันนี้เขาให้ตั้งชื่อตั้งชื่อเรื่องตั้งชื่อเรื่องเราก็ต้องดูให้มันเป็นเหตุเป็นผลโอเคปะเราต้องดูในบทความว่าถ้าบทความมันกล่าวถึงเรื่องประเด็นไหน เราก็ควรที่จะเล่นเล่นโฟกัสไปที่ประเด็นนั้นโอเคปะ นะคะอ่ะปัญญาเป็นรัตนะของทั้งปวง ข้อคำกล่าวนี้เป็นเครื่องเตือนสติให้คนทั่วไประลึกถึงความรู้เปรียบเสมือนแก้วอันมีไว้ประดับชีวิตของเราโอ้โห อ่านปุ๊บเข้าใจถึงพระธรรมนะคะอ่ะมันควรอธิบายถึงอะไรลูก แก้วเห็นไหมแก้วเปรียบเสมือนแก้วเหมือนแก้วเปรียบเสมือนแก้วเป็นอะไรลูก อ่ะข้อหนึ่งก็บอกว่าคุณค่าของมนุษย์สติปัญญาสัมปชัญญะความรู้คือขุมทรัพย์การแสวงหาความสำเร็จวิชาการอ่ะวิชาการสร้างด้วยตัวเราอ่ะเราดูซิว่าอันไหนมันมีในบทความแล้วมันควรที่จะเป็นแบบ จุดไคลแม็กซ์เขาบอกว่าปัญญา ปัญญานะคะไม่ใช่เจ้าของ เวิร์กพอยต์ ลูก ปัญญา กับแก้วแก้วนี่คืออะไรลูกขุมทรัพย์เพราะฉะนั้นข้อนี้มันมีข้อเดียวจ้ะคือข้อข้อที่สามความรู้คือขุมทรัพย์กับปัญญาคือความรู้แก้วเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ไว้ประดับชีวิตเห็นปะจบ แบบง่ายๆเบเบข้อนี้ยังง่ายอยู่ถูกไหมพี่อาจจะเริ่มไต่เลเวลขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปนะคะข้อนี้ก็คือใช้การคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะนิดนึงนะลูกจ๋า อันนี้ขุมทรัพย์เหมือนปัญญามาจากเรื่องอะไรจ๊ะ เรื่องอะไรลูกรู้ไหม ไม่รู้เดี๋ยวบอกให้แบบเล่นๆนะมาจากเรื่อง ไตรสีไตรสีอะไรนะไตรสี โอ้ก็ไตรสิกขานะคะไตรสิกขาก็มานะจ๊ะที่รักษาโอเคไหมอ่ะผ่านไปข้อที่สี่ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายจ้ะประกาศ ประกาศนะคะประกาศมหาวิทยาลัยเชียงแสนให้นักศึกษาทุกชั้นปีที่หนึ่งทุกคณะมารับเออเสียงมันแปลกๆไป <laughs> นะคะประกาศมหาวิทยาลัยเชียงแสนให้นักศึกษาใหม่ทุกชั้นปีที่หนึ่งทุกคณะมารับคู่มือนักศึกษาที่ได้รับจากฝ่ายทะเบียนสำนักงานบริหาร การศึกษาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่สามสิบเอ็ดมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะฮะเออคุณคุณนะประกาศแบบนี้นะฮะเหมือนตอนประกาศเคอร์ฟิวเลยนะฮะ <laughs> หยอกลูกหยอก หยอกนะฮะหยอกเล่นหยอกเล่นอ่ารักหลอกถึงหยอกเล่นนะครับอ่ะเรามาดูกันต่อนะฮะ ประกาศมีอยู่นี่ลูก ประกาศสูตรของมันคือ ซี ดับเบิลยู นะฮะ what why when where what why when where นะฮะ what why when where ก็คือใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ถูกไหมใคร ทำอะไร ทำอะไรถูกไหม ที่ไหน แล้วก็เมื่อเมื่อ เมื่อไหร่ถูกไหม ใช้สูตรนี้จ้ะ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ ไม่ต้องไปทำไมนะลูกทำไมมันคือ why ใช่ไหมถ้าเติม why มันจะเมาลูก ข้ามนะฮะ อ่ะ บอกว่าข้อความนี้ขาดส่วนใดใคร สถานที่มีไหม สถานที่อ่ะเราดูในบทความเลยสถานที่ เนี่ย สถานที่มีปะ ก็มหาวิทยาลัยใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะคะสถานที่คืออะไร ฝ่ายเนี่ยฝ่ายเนี่ยคือสถานที่ที่ไหนที่นี่เมื่อไหร่ นะคะ ระยะเวลาก็นี่ไงระยะเวลาถูกไหม จุดประสงค์จุดประสงค์มีป่ะที่รักจ๋าจุดประสงค์มีไหม จุดประสงค์มีหรือเปล่า มีไงก็ให้มารับคู่มือ จริงปะให้มารับคู่มือนักศึกษาใหม่มารับคู่มือ ผู้ประกาศก็คือมหาวิทยาลัยเชียงแสนแต่ขาดอะไรขาดขั้นตอนการปฏิบัติก็ทำอะไรไงใครประกาศนะประกาศจะใช้ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ ใครมหาวิทยาลัยเชียงแสน ทำอะไรก็ประกาศให้นักเรียนมารับคู่มือถูกไหมที่ไหน ก็ที่ฝ่ายทะเบียนราษฎร์เมื่อไหร่วันที่ วันที่เท่าไหร่ลูก วันที่สามสิบมียอแต่ เขาถามว่ามันขาดส่วนใดส่วนเพิ่มเติมหรือว่าส่วนเพิ่มเติมก็คือขั้นตอนการปฏิปฏิสนธินะคะปฏิบัตินะคะโอเคปะโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะในการเรียนการสอนห้าข้อแบบย่อๆบท เปิดแบบดีเจก็ต้องลาแบบดีเจสิลูก เออ จริงไหมนะ มา วันนี้หวังว่า ทุกคนนะคะ จะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ เออ นะครับ อ่ะ หวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยเนาะ ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยกันไปเนาะ เออ โอเคไหม อ่ะ วันนี้ ต้อง ลาไว้เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ กดสนุก